สวัสดีครับ FC IZE USED CAR ผม วันนี้ผมมีรถระดับสุลต่านมานำเสนอ 1 คันนะครับผม อดีตค่าตัวล้านกว่าบาท ปัจจุบันจัดให้เลยนะครับ ในราคาแค่หลักหมื่นบาทเป็นสุลต่านได้เลยนะครับผม กับคันนี้แบรนด์จาก Honda Honda Accord ปี 2003 3.0 ตัวท็อปสุดหลังคาซันรูฟนะครับผม ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ ที่บอกว่าเป็นรถสุลต่านเพราะว่า 3.0 ไม่เคยติดแก๊สนี่มีแต่สุลต่านเท่านั้นนะครับที่จะใช้รถรุ่นนี้ได้ ใครที่เป็นวัยรุ่นดูไบหรืออยากเป็นสุลต่านผมแนะนำเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับผม เกียร์เจ้าของเก่าเพิ่ง overhaul ไปใหม่ๆด้วยนะครับผม จัดทรงลงล้อมากับล้อลาย SSW นะครับผม แบบ VIP ยางรัดด้วยดันลอปนะครับผม ขอบ 18 225 45 18 ยางปี 21 เอาไปใช้งานได้หลายหมื่นโลเลยนะครับผม สีสันมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างทั่วไปเล็กน้อยเท่านั้น เราขัดเคลือบสีให้แล้วเงาตาแตกแน่นอน ดุดำไม่เกรงใจใครแน่นอน เงาเป็นกระจกเลยนะครับ ภายในสะอาดสะอ้าน สปาภายในสปาห้องเครื่องให้ครบหมดแล้ว ตรวจเช็คทุกอย่างเอาไปเรียกได้ว่าใช้งานกันได้เลย ส่วนเรื่องป้ายทะเบียนเจ้าของเก่าขอสลับคืนนะครับผม เรามาดูในส่วนของภายในกันบ้าง ภายในเบาะสะอาดสะอ้านไม่มีฉีกขาดแน่น ๆ ตึงๆนะครับผมนี่นะฮะสปาให้ครบหมดแล้วสีเบจเพิ่มความเป็น luxury ตามสไตล์รถหรูนะครับผม Accord ค่าตัวล้านกว่าบาท ปัจจุบันจัดให้ในราคาแค่หลักหมื่นบาทเท่านั้นนะครับผมคนอื่นขายแสนนะครับ ขายแสนกว่าบาทเราไม่ขายเราขายเท่านี้นะครับ แค่หลักหมื่นบาทเท่านั้น ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับผมแอร์แบ็กที่พวงมาลัย multifunction ที่พวงมาลัยนะครับผม สามารถเปลี่ยนเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ มี cruise control นะครับผมไมล์โชว์หน้าปัดซื้อมาจากลูกค้านะครับ ต้องบอกว่าซื้อมาจากลูกค้าไมล์แสนกว่ากิโลนะครับ ได้มาแบบนี้นะครับ ร้านเราไม่มีการกอไมล์แต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับผม วิทยุเดิมจากโรงงาน หลังคาสลูปใช้งานได้ดีนะครับผม นี่นะฮะ เอาไว้ส่องดูดาวพาเด็กไปกินข้าวแล้วดูดาวตอนกลางคืนได้สบายๆเลยนะครับผม นี่นะฮะ กว้างขวางนั่งสบาย สามารถมีกิจกรรมบนรถได้นะครับผม นี่นะฮะ พื้นที่อำนวยความสะดวกมีมากมายนะครับ สามารถสร้างกิจกรรมบนรถได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะการเป็นการเล่นเกม คุยจูจีหรือใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับผม ฝาท้ายเปิดจากรีโมทได้รีโมท เป็นกุญแจรีโมทมา 2 ดอกนะครับ ฝาท้ายสามารถเปิดได้นะครับสำหรับสายตีกอล์ฟนะครับ สามารถใส่ถุงกอล์ฟใบใหญ่ได้สบายๆเลยนะครับ ด้านหลังกว้างขวางใส่ของได้เยอะ ไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใด ส่วนเรื่อง body นะครับ สวยงามไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไปจมน้ำแน่นอน ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมย้ำอีกครั้งว่าป้ายทะเบียนเจ้าของเก่านำออกนะครับผมมีป้ายใหม่ให้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับผม นี่นะฮะ เครื่องเดินนิ่งเรียบเลยนะครับผมตามสไตล์ V6 นะครับ เครื่อง 6 สูบ 3.0 นะครับผม นี่นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับผมใส่กิ๊กกิ๊กแห้งๆลิ้นเลียได้เลยนะครับผม ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานเพจเครื่องทุกอย่างตรงหมดนะครับผมสะอาดสะอ้านจริงๆนะครับไร้ไอไร้ควันนะครับผม นี่นะฮะสวยงามกับพลัง 3.0 แรงติดตีนแน่นอนนะครับผมฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับผมนี่นะฮะ สวยๆงามๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับผม มีไฟส่องแผนที่มาให้ด้วย มีกล่องเก็บแว่นมาให้ด้วย มีสลูปนะครับผมสามารถรับดาวได้เลยนะครับผมนี่นะฮะ ดูดาวได้ช่วงหน้าหนาวเนี่ยดูดาวได้นะครับ หรือว่าใครที่อยากสูด PM 2.5 ให้เต็มปอดก็สามารถเปิดสูดได้เต็มที่เลยนะครับผม นี่นะครับปอดใครอยากรับ PM 2.5 ก็จัดไปนะครับ เปิดสลูปนะครับแบบนี้ สะอาดสะอ้านดีนะครับ อดีตค่าตัวต้องมีล้านห้าล้านหกปัจจุบันผมขายให้ราคาแค่หลักหมื่น รับรองว่าถูกสุดในตลาดแน่นอนและได้ยังได้เป็นตัวท็อป 3.0 นะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับ อยากเป็นสุลต่านแบบนี้นะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผมเห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองนะครับ ถูกใจก็จัดไปได้เลยครับ คุณจะได้เป็นสุลต่านแน่นอน ขับขี่ไปหาอีหนูขับขี่ไปหาเด็กนะครับ รับรองเด็กติดแน่นอนนะครับผม ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองได้เลยนะครับผมมีบริการส่งตลอด 24 ชั่วโมง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมเราก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับ Accord 3.0 ปี 2003 ตัวท็อปสุดไม่เคยติดแก๊สระดับสุลต่านใช้งานครับผม ขอบคุณครับ